ทาโร่ตัวใหม่ ไม่รู้ใหม่ยังไง แต่เขาบอกว่ายาวสองเมตร
อืม
มีสองรสชาติก็คือรสดั้งเดิมกับรสบาร์บีคิว อันนี้รสบาร์บีคิวก็คือจะมีหน้าปกสองลาย
ลายลายการ์ตูนนะ
เออ เป็นตัวการ์ตูน มีสี่ตัวละครแต่ว่ามีแค่สองรสชาติ
ตัวเรามันมันเป็น character ป่ะหรือยังไง
ไม่รู้เหมือนกันอะแต่ว่ามีมีสี่คนอะ
เหรอ
อืม
เนี่ยอันนี้มันแนว อันนี้มันแบบวู้และอันนั้นพาวและอันนั้นน่ะว้าวอันนั้นก็เย่
แล้วมันต่างกันอะไรอะ
ใช่ไหม อ้าวไม่รู้อะเต็งมาดูกันอ่ะเนี่ยเต็งชี้เต็งชี้
เนี่ย
วู้
พาว
พาวฮู้ฮู้ว้าวเย่
<laughs> เอาไว้แค่สองอันพอ
เออโอเคไปไปครับ
นี่สองอันนี้
ครับผม
โอเคทาโร่ปกติกินทาโร่จะยาวประมาณแบบคืบหน่อยๆเนาะ
อืม
นี่ทาโร่ยาวสองเมตร
<laughs>
มีสองรส
อืม
บาร์บีคิวกับรสดั้งเดิม
แล้วยาวสองเมตรจริงป่ะ
นั่นน่ะสิจริงไหมมาดูกันนี่
ตลับเมตรก็มีฮะ
ใช่
ไม้เนี่ยไม้เนี่ยมันยาวสองเมตรไหมอ้วน
อ่ะเดี๋ยววัดไม้ก่อนเนาะ
เออวัดไม้ก่อน
ใส่ลงไม่ได้ก็ใส่น้ำเนี่ยเหมือนกัน
นี่หนึ่งเมตร
อ่ะ
โอ้ย ไหนอ่ะขึ้นไม่ได้อ่ะ นี่สองเมตร
สอง
โอ้ยวัดกับไม้ก็ได้เนี่ย
ไม้กับไม้ประมาณไหน
นี่
ประมาณนี้คือสองเมตรอ่ะ
เออ อีปองมาจับดิ
มีใครมาจับตะปองมาจับตลับเมตรคนหนึ่งมองจับตรงนี้ไว้
นี่
อย่าขยับนะเออ
ฉีกไปใช่ไหมนี่เขามีแพ็กเก
อ๋อ เขาเขาแพ็กเกจเขาดี
จจ้า ปกติฉีกปุ๊บแล้วกินเลยอันนี้แบบม้วนมา
ไหนดูขอดูใกล้ๆหน่อย
เขาบอกว่าฉีกซองตามรอยและหมุนปลายเส้นให้ตรงกับปากซองเอ๊ะยังไงวะสองดึงปลายเส้นให้โผล่มาจากปากซองใช้สองนิ้วหรือนิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยจับแกนกลางโลได้ในมือเดียว
ฮะ อ๋อเหมือนเราเอาปากลูดทีนี้เราไม่เอาปากลูดอะดิ
อ๋อ
งั้นก็ต้องเขาจับตรงนี้ให้แล้วเอ็งลูดไปทางนู้น
อ๋อ เคี้ยวเพลินฟินได้ไม่หยุดอร่อยได้ไม่สะดุดสนุกยาวไป <laughs> นี่นี่
<laughs> คือ
คือนี่
เอาปากเหรอ
กลับนี่แล้วก็
ยังไง
กิน
ลูด
กินใช่ไหมแล้วก็กิ้งแบบนี้เหมือนตลับเมตร
อ๋ออ๋อเอางี้ งั้นงั้นเขาเขาจับให้ไหมแล้วเต็งลูดไปทางนู้น
ได้
ไม่ใช่เขาต้องจับตรงนี้ดิ
อ่ะ
เหียทำถูกไหม
แต่เส้นเนี่ย
อ่ะดูอ่ะใกล้ๆหน่อยถือก่อนถือก่อน
มีความหนานะ ปกติเนี่ยประมาณสามเส้นปะ
ถือก่อนถือก่อนถือก่อนอ่ะอ่ะพูดใหม่อืม
เส้นมีความหนา
อ่าดู
ปกติเส้นทาโร่เนี่ยเส้นหนาขนาดนี้น่าจะได้ประมาณสามเส้นต่อกัน
โอ้นะ ใช่ปะ
ใช่
น่าจะใช่เนาะ
ทรายทราย
เอาเลยตายละตายตายขอโทษครับ
เอา อ่ะ วางจับนี้ด้วย
เออปองให้ปองจับเลย ในบุคลากรเยอะฮะในการวัด
อย่าหลุดนะ
อย่าหลุดนะเว้ยเออ <laughs>
อ่ะ
แต่พออยู่ข้างล่างแล้วอ่ะทีนี้อ้วนกลาง
จะกินได้ไหมเนี่ยเส้นเนี่ย
โห
มองดึงไปอีก ดึงไปอีก ดึงไปอีก
นี่ฮะนี่คือเส้นทาโร่จริงๆนะฮะ
หมดยัง หมดยังดึงได้อีกนะเนี่ย ฟองดูอีกกี่เซน
สองเมตร สามสิบ
สองเมตรสามสิบ
โห
หน้าซองเขียนว่าสองเมตรสองเมตรเราก็ว่ายาวแล้ว
สองเมตรสามสิบ
นี่ สองเมตรสามสิบ
เท่าไหร่นะฮะ
สองเมตรสามสิบ
ไหนขอชูอีกครั้งหนึ่งฮะ
บอกว่าหน้าซองอ่ะเขาเขียนว่าสองเมตรสองเมตรเราก็ว่ายาวแล้วนะแต่เนี่ยสองเมตรสามสิบเอาใหม่ดูใหม่ดูใหม่
เดี๋ยวฮะผมต้องเดินหน่อยฮะ
นี่ครับ
นี่คือทาโร่ฮะโคตรยาวอ่ะ
โอเค
โอ้โหดูความยาวเลย
เอาไปทิ้งครับกินไม่ได้แล้ว
แล้วใครจะกินเส้นเนี้ย
โอ้ยยาวมากเลยดูดิ สองเมตรจริงเปล่า
สองเมตรสามสิบ สองเมตรไม่จริงเพราะมันยาวสองเมตรสามสิบ
อ้าวก็คือยาวกว่าที่บอกไว้
ใช่ยาวกว่าที่บอกไว้
เผื่อขาดไง
สูง
รอแป๊บนึง นี่ฮะ เมื่อกี้วัดมาแล้วฮะยาวจริงฮะ
เนี่ย
หืม นี่เขาถ่ายอย่างงี้ก็ได้อ่ะ
ไม่เจอ
ยาวจริงฮะ
อืม
โอเค
โอ้ยมืออาชีพ
ลองกินนี่รสชาติมันเป็นยังไงเหมือนแบบทาโร่ธรรมดาไหมแค่ยาว
แล้วทรายจะติดมันด้วยไหมเนี่ย
กินกินทีละเส้น
ขโมยขโมยกุญแจรถ จุ๋ม
แบ่งกันกิน โอเค ว่า <laughs> ใช่ไหมเวลากินต้องกินแบบนี้ใช่ไหม
อืม
คิดว่าเอาอยู่ไหมสองเมตรอะ อ่ะเดี๋ยวจะลากให้นะ
อืมดูก็เลยสิ
ดึงไงดึง
จริงๆเวลากินอ่ะ ค่อยๆเคี้ยวเดี๋ยวมันติดคอ
อืม
เฮ้ยกินไปเหมือนมีเหมือนมีทรายอ่ะกรึบกรึบก่อน
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เมื่อยไม่ปากเนี่ย
คนอาจจะงงว่าใครดึงกับอ้วนอยู่
อืม
ดึงกับ อืม เอาเพิ่มเคี้ยวเคี้ยวเดี๋ยวเขาถอยก่อน
อืม
มองหน้ากล้องเลยกินไปพูดไปแล้วก็ จะหมดแล้ว อืม อร่อยไหม
The winner
อืม
เมื่อยเมื่อยเคี้ยวเมื่อยเลย
อืม